ครับผมคลิปนี้ผมก็สิมาเฮ็ดจานดาวเทียมนะครับ มาเฮ็ดจานดาวเทียมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องก็มากับไทยมีมดกับเซฟตามนะครับ ไปเซฟมาเซฟนะครับจานดาวเทียมหายบ่นะ จานดาวเทียมนะครับ ผมสิเบิ่งอาการก่อนนะครับเป็นอย่างมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ไปทุกที่ทุกเดียนมันยังนี่ งัวป้องเนี่ย อ๋อมันมีสัญญาณนะครับ มันขึ้นบ่มีสัญญาณเด้อ เออบ่มีสัญญาณโอเคเดี๋ยวเราก็สิมาขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เด้อเด้อบ่มีสัญญาณเด้อ เออเดี๋ยวว่าน้ำนี่ดอก วันนี้เราสิมาเช็คสัญญาณกันนะมาเช็คสัญญาณมันแห้งสำเร็จนะ กดมา info นะครับศูนย์นะครับมันขึ้นจักเปอร์เซ็นต์เลยเด้อ
ไลฟ์สดนะครับ
เออ บ่ขึ้นจักเปอร์เซ็นต์นะครับโทรทัศน์บ้านนี้ผมก็สิมาแก้ไขนะครับมันเป็นนำอย่างเนาะ อาจจะได้ขึ้นไปเทิงจานบอกบ่จักโอ้คุณสูงอยู่ได้บาน
เชฟตามกำลัง ขันน็อต มาละมาละ
ของเรามีกิจกรรมอยู่แล้ว
โอ้
เราต้องเฮ็ดคอนเทนต์คนนำได้ อ๋อเฮ็ดคลิปเขาก็ได้เฮ็ดได้
นี่ ดู นี่นี่
เอาบ่
ล่ะ
ตอนลงมาแล้วครับป่านนี้พี่ จาน เดี๋ยวเราจะไปพัดกะเพราใส่นี่นะจานนี่แหละ
เออ
เออ <laughs> จานเราเทียมพัดกะเพราใส่นี่กินข้าวผัดใส่จานนี่เลย พี่มันที่ทางหน้าพี่ได้ป่ะเนี่ย เออ ตามมันติดกับเสือ เดี๋ยวเราอาจจะติดทางนี้นะฮันน้องพี่เออสะดวกกว่า
ฮะ
เนี่ย โตๆเดี๋ยวหาตำแหน่งดีๆก่อนอย่าเข้าอย่าเข้า เอาไปนี่ก่อน เอาตรงนี้เอาไปไหน เดี๋ยวเอาไปขี่รถเบิร์นก่อนไป เมื่อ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 เอาบันไดก่อน เนี่ยนี่ไทยมีมดกันเลยเนี่ย ล่อคือเก่าหั่นละ
นั่น
ยังจะหมอตามหั่นละ งัวก็มี ถ่ายงัวพร้อม ถ่ายเนี่ย มอ มอ <laughs> โอ้เดี๋ยวมีการ อันเห็ดไส้เห็ดกบใส่อย่างการ นี่เงินใส่ทุกใส่กบนะครับนี่เห็ดอันนี้เนาะ บ้านเฮาเอิ้นใส่กบเนาะ
ใส่กบใส่กบ
โอ้ กบใส่กบส่วนนี้ทาง
ยุคใหม่ยุคใหม่
เออ
เอาละครับ ทางนิดกำลัง กำลัง กำลังขัน โอเค
เบิ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก่อน
เข็ดแล้วครับพี่น้อง
แปดสิบสามโอเควันนี้วันนี้แปดสิบสามใช้ได้
ใช่
<coughs> มุมสายกันหน่อย พอแล้ววะเนี่ย
พอ
ละครับปัตตานี่นะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเบิ่งรูปสัญญาณกันเด้อบัดนี้เอามามาเฮ็ดใส่แดดนะนะบ่อยากเห็นหุ่งปานใด เนี่ยสัญญาณมันนี่นี่นะครับบ่มึงขีดสัญญาณมันนะครับ ภาพจริงบ่ได้กระพริบเด้อครับนี่เท่าไดนี่ ข้างบนนี่เจ็ดเท่าไดเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบสี่ แปดสิบสามนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผม เอาวันนี้เฮามาเบิ่งรูปกันเด้อบัดนี้เด้อ ออกมาเห็นช่องเจ็ดสี่นะครับนี่กำลังตีมวยอยู่นี่เห็นบ่นี่ ตีมวยเบิ่งแล้วช่องสามนะนี่ช่องเจ็ดเด้อ เอาช่องสามเด้อ ไปช่องสามมึงเนาะ มับนะครับ อ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งมองอันนั้นซะก่อนดอกเข้าไปในห่มซะก่อนมันมืดมันแจ้งมันแสงแดดอันนี้ฮะนี่โอเคใส่ได้ครับผมครับแล้วแล้วครับบัดนี้
บางคนเป็นสะเก็ดเงินเป็นผดเป็นผื่นนะคุณผู้ชมขาหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้น้ำเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วมันจะค่อยๆผิวนุ่มเนียนนุ่มชุ่มชื้นและปัญหาผิวเนี่ยจะค่อยๆหายไป
เด้อผมจะให้เบิ่งสัญญาณนะครับเด้อ กดสัญญาณ info นะ นะครับสัญญาณประมาณนี้เด้อ เจ็ดสิบ หกเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผม
วันนี้ไม่ต้องเชื่ออูแต่อูขอให้ท้าลองสักหนึ่งเซต สักหนึ่งเซตแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงเป็นสบู่ที่ขายดิบขายดีและยอดกลับมาซื้อซ้ำสูงมากนั่นหมายความว่า
วันนี้เอาช่องสามมาเนาะ มึงช่องสามแล้วไปเด้อ ช่องสามช่องเจ็ดนะครับน่าจะเป็นช่องที่หายากนะครับ ช่องสามช่องเจ็ดได้ก็ได้การนะ
ไปขายกับโรงฆ่าสัตว์เพียงครั้งเดียวพระเจ้าค่ะ
นะครับ ช่องสาม ช่องสาม
ชาวบ้านได้เงินจากค่าเช่า
บัดนี้ช่องเจ็ดเด้อ ช่องสามช่องเจ็ดพอแล้ว
และยังไม่ต้องสูญเสียสัตว์เลี้ยงของตนไปด้วย
ช่องเจ็ดไปนี่เด้อ ช่องเจ็ดนะครับ ช่องเจ็ด
ผ่านรอยแยกบนถนนพหลโยธินสายนครสวรรค์เชียงราย
นี่นะครับผม จัดการนะครับ
พื้นที่บ้านแม่กานาไร่เดียวหมู่สิบสี่ตำบลแม่กานาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
นี่ครับ สัญญาณ โอเคเยี่ยม
มีคำถามค่ะเออว่าทำไมคุณพี่ใจเด็ด
เยี่ยมครับฮะ เรียบร้อยครับผม
คุณพี่ทำไมถึงกล้าแบบขับไปต่ออย่างนี้
สำหรับคลิปนี้จบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามมาหน่อยครับ
โอ้
บ๊ายบาย
ไม่ถ้าเกิดมันซุดตอนจังหวะที่รถผ่านไปพอดี